คณะกรรมการสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยนะคะ โดยดร.อำนาจ หมัดสดายประธานจัดพิธีประดับเกียรติ สดุดีบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่องแห่งสังคมไทย รางวัลวชิรานุสรณ์ปูชนียบุคคลตัวอย่างแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อสรรหาบุคคล องค์กรหรือหน่วยงานเอกชน รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ที่ได้เสียสละอุทิศกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะคะ ตลอดจนประโยชน์ส่วนตน ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนสังคมแล้วก็ประเทศชาติเป็นอย่างดีไปเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพ โดยผู้ที่ถูกเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะ ในสาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นประจำปี 2567 คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ดร.มินทิวา อาจารย์สอนการเทรดชื่อดังนะคะ ผู้ที่เพิ่งได้รับรางวัลอันดับ 2 จากการแข่งขันเทรดระดับโลกนั่นเองค่ะ
ดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มินทิวา พิชยอัครคุณค่ะ รางวัลนี้นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากๆกับดิฉันและครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตหนึ่งรางวัลค่ะ ก็ที่หลักๆนะคะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมานะคะ นอกจากต้องบริจาคร่างกายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือพิมพ์บริจาคเลือดทุก 3 เดือนอยู่แล้วตั้งแต่อายุ 20 จนถึงปีนี้ 44 นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ พิมพ์ได้ ตั้งโต๊ะนะคะ ก็คือทำอาหาร ช่วงโควิดทำก็คือจนมีททบ 5 ค่ะ ไปทำเป็นรายการภาคประชาชนก็คือเหมือนโรงพยาบาลสนามภาคประชาชนตลอดระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาค่ะ พิมใช้ทุนส่วนตัวแล้วก็ทุ่มเท แรงกายแรงใจเงินทุนทรัพย์นะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เพื่อจะประมาณ 4 เดือนค่ะ ตั้งแต่ทุกอย่างค่ะ ยาเรือนจำของทุกอย่างที่ไปบริจาคให้กับ ผู้ที่เดือดร้อนนะคะ ด้วยความเป็นมนุษย์ของเรา เราก็ช่วยเต็มที่ตลอดระยะเวลา 4 เดือนไม่เคยขาดสักวันเลยค่ะ ก็คือตั้งโต๊ะทำอาหารแจกประมาณวันละ1,000 กล่องนะคะ ไม่รวมที่ไปขอบคุณบุคลากร การแพทย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งพยาบาล คุณหมอนะคะ แล้วก็แม่บ้านทำความสะอาด ทุกอย่างเลยค่ะ ที่เราตั้งใจจะขอบคุณเขานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาทำค่อนข้างเยอะ คือระยะเวลา 4 เดือนเราทำไม่เคยหยุดเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่ทุกท่านได้เล็งเห็นในการที่เราทำความดีในครั้งนี้เพื่อประโยชน์ของสังคมค่ะ พิมพ์ว่าถ้าเราบรรเทาทุกข์ในวันที่เขาลำบากวันนั้น แม้กระทั่ง 1 มื้อ พิมพ์ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ใจเราฟูขึ้นมา แม้กระทั่งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ ก็ต้องขอบคุณมือผู้รับทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้พิมพ์มีโอกาสได้แสดงน้ำใจตรงนี้ค่ะ แล้วพิมพ์เชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือความเป็นมนุษย์มัน มันแสดงออกซึ่งไม่ใช่พิมพ์คนเดียวหรอกค่ะคนทั้งประเทศที่ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็เหนื่อยมากๆค่ะพิมพ์ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งค่ะในการเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ภาคประชาชนทุกๆท่านค่ะแล้วก็แต่ว่าวันนี้พิมพ์ถือว่าพิมพ์มีโอกาสมากๆคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วพิมพ์ก็กราบขอบคุณอีกครั้งค่ะ อาชีพหลักนะคะพิมพ์เป็น professional trader นะคะแล้วก็เป็นเพิ่งจะแข่งขันอันดับ 2 ของโลกมาค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์สอน private coaching นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดหุ้นต่างประเทศค่ะ ก็คือก็ต้องจับมาปั้นกันค่ะเพราะว่าเป็น private coaching ก็ทำการบ้านหนักพอสมควรแล้วก็มีการแบบเตรียมตัวสำหรับมือใหม่แล้วก็คอร์สปีนี้ทั้งปีไม่ว่างเลยค่ะก็ต้อง inbox กันมากพอสมควรค่ะไว้ติดตามช่องมินทิวาได้นะคะดร.มินทิวาค่ะภาษาอังกฤษนะคะเจอกันทุกช่องทางค่ะใน TikTok ก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่าสิ่งแรกที่เราต้องศึกษาก็คือคุณต้องเรียนรู้เรื่องของความเสี่ยงก่อนค่ะเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือความเสี่ยงนะคะแต่เราต้องบอกว่าถ้าเราเริ่มเสี่ยงอายุน้อยๆเราก็ยังมีเวลาพอศึกษาแล้วก็หาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่จุดๆนั้นได้ค่ะ